วิธีการจูนรีโมทของสวิตช์ไฟ Gratia นะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องกดค้างที่สวิตช์ไฟจะเปิดหรือปิดก็ได้นะครับ เรากดค้างไปเลยครับ พอเสียงดังตึ๊ดแล้วเราก็มากดที่รีโมทหนึ่งทีครับ ก็จะมีเสียงตอบรับสัญญาณกันนะครับผมแล้วเราลองเปิดปิดดูครับ ถ้าเป็นตัวที่สองนะครับเรากดค้างเหมือนกันทำลักษณะเหมือนเดิมเลยครับ ก็จะมีเสียงใช่ไหมครับแต่เราต้องมากดที่ตัวรีโมทสองครั้งหนึ่ง สอง ก็จะมีเสียงตอบรับกันนะครับ เราลองกดปิดดูครับ ตัวที่สาม เรากดเหมือนเดิมครับลักษณะเดิมเลย แต่เรากดสามครั้งหนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยครับเลยที่เราวิธีนี้เราลองมา ปิดเปิดด้วยรีโมทครับ หนึ่ง ตัวที่สองแล้วก็ตัวที่สามครับ สามารถใช้งานได้ปกติครับ สอง สองนะครับแล้วก็ ดับหนึ่งแล้วก็ดับสามครับ เรียบร้อยครับวิธีการล้างค่าเมื่อเราจูนสวิตช์ไฟผิดนะครับผมง่ายๆครับขั้นตอนแรกๆครับ กดค้างที่สวิตช์เหมือนเดิมครับ จุดที่หนึ่งนะครับอย่าเพิ่งปล่อยมือนะครับ จุดที่สองครับเราเพิ่งปล่อยมือครับเป็นการล้างค่าระหว่างรีโมทกับสวิตช์ไฟครับ สวิตช์ที่สองที่สามก็ทำเหมือนกันครับ